เอาละครับมาดูข่าวที่สร้างความยินดีให้กับคนไทยนะครับสำหรับโปรเมครับเอรียาจุฑานุกาลโปรมือ 6 ของโลกนะครับสร้างประวัติศาสตร์ครับเป็นผู้เล่นไทยคนแรกที่สามารถคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ รายการที่ชื่อว่า Ricoh British Women's Open ที่อังกฤษนะครับขยับจากอันดับที่ 6 ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ของโลกครับ ภาพที่เห็นนี้นะครับก็เป็นวินาทีแห่งชัยชนะของโปรเมเอรียาจุฑานุกาลนะครับสามารถคว้าแชมป์กอล์ฟเมเจอร์หญิงรายการที่ 4 ของปีนี้นะครับรายการที่ชื่อว่า Ricoh British Women's Open ที่สนาม Warburton Golf and Country Club ที่เมืองมิลตันคีนประเทศอังกฤษนะครับทำสกอร์รวม 4 วันมี 16 อันเดอร์พาร์ 272 ครับทำให้ผู้ชมทั้งในสนามและก็เพื่อนร่วมอาชีพปรบมือกันเสียงดังกึกก้องเลยนะครับและที่สำคัญอย่างที่เราเห็นนะครับโปรเมหลังจากที่ได้ชัยชนะแล้วก็ไหว้ขอบคุณตามธรรมเนียมแบบไทยนั่นเองนะครับ
ค่ะสำหรับการแข่งขันกอล์ฟเมเจอร์หญิง Ricoh British Women Open นะคะก็ชิงเงินรางวัลรวม 3 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 90 ล้านบาท ในรอบสุดท้ายโปรเมซึ่งนำเดี่ยววันที่ 3 เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ เสียความได้เปรียบไปเสียดับเบิลโบกี้หลุม 13 พาร์ 4 แต่โปรเมพัตเบอร์ดี้ระยะ 20 ฟุตที่หลุม 17 พาร์ 3 ลงไปได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ จบวันสุดท้ายทำได้ 3 เบอร์ดี้ 1 โบกี้ 1 ดับเบิลโบกี้สกอร์อีเวนพาร์ค่ะ
ครับสกอร์รวม 4 วันนะครับมี 16 อันเดอร์พาร์ 272 สร้างประวัติศาสตร์เป็นสาวไทยคนแรก คว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ได้สำเร็จนะครับ พร้อมกับรับเงินรางวัลไป 450,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือว่าประมาณ 13 ล้าน5แสนบาทนะครับ ทิ้งห่างอันดับที่ 2 ร่วมคือลีมีริม นักกอล์ฟสาวมือ 26 ของโลกจากเกาหลีใต้ แล้วก็โมมาติน แชมป์ปี 2014 ชาวอเมริกัน 3 สโตรกครับจากการคว้าแชมป์นี้นะครับจะทำให้โปรเมขยับจากอันดับที่ 6 ขึ้นไปเป็นอันดับที่ 2 ของโลก จากการจัดอันดับโลกของนักกอล์ฟหญิงในวันพรุ่งนี้นะครับโปรเมบอกด้วยนะครับบอกว่าประสบการณ์ที่เคยล้มเหลวเนี่ยสอนให้เธออดทนที่จะก้าวผ่านมันไปให้ได้ แต่เกมรอบสุดท้ายเมื่อวานนี้เธอรู้สึกขวัญเสียเล็กน้อยนะครับคุณพิญญพัฒน์
ค่ะหลังจากที่ออกดับเบิลโบกี้ในหลุม 13 ไปนะคะ แต่ว่าพอขวัญเสียเนี่ยไม่เท่าไหร่แคดดี้ก็เข้ามาคุย แล้วก็บอกว่าให้เล่นช้าลง จนสามารถตั้งสติแล้วก็กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่ง สามารถคว้าแชมป์ไปได้ เดี๋ยวไปฟังจากเธอกันเลยค่ะ
ก็ดีใจค่ะ ก็จริงๆ เหมือนปีนี้พอชนะแมตช์แรกของตัวเองได้ แล้วก็รู้สึกว่าอยากชนะเมเจอร์ แล้วพอทำได้ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมาก
ในส่วนของพี่สาวนะครับ
ก็ยังไม่รู้นะคะ จริงๆ ก็แข่งเสร็จก็จะกลับเมืองไทยค่ะ แล้วก็คงไม่ได้มีเวลาฉลองมาก เพราะว่าก็ต้องเตรียมตัวไปโอลิมปิกค่ะ แล้วก็มีเวลาซ้อมอีกแค่ 8 วันเอง จริงๆไม่ว่าถึงแม้จะปีนี้อาจจะได้แชมป์4แมตช์แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองยังดีขึ้นได้อีก แล้วก็ยังพัฒนาได้อีกค่ะอย่างแบบ short game ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองสามารถพัฒนาให้มันดีขึ้นไปได้อีกค่ะ
ครับก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ในส่วนของพี่สาวของโปรเม โปรโมครับ โมริยาจุฑานุกาลมืออันดับ 78 ของโลก เก็บไป 1 อีเกิล 1 เบอร์ดี้ เสียไป 2 โบกี้ 2 ดับเบิลโบกี้ เกินไป 3 โอเวอร์พาร์นะครับ สกอร์รวมเหลืออีเวนต์พาร์ 288 จบอันดับที่ 43 ร่วมครับ